นี่好星期一สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้มาเข้าบทที่ เก้า chapter สาม ต่อเกี่ยวกับหมวดของธนาคารต่ออีกอันนึงนะคะ บท chapter หนึ่งนะ อืม chapter นี้ก็จะหมดเรื่องของการเรื่องของเกี่ยวกับธนาคารแล้วนะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ ครั้งต่อไป chapter เอ้ย ไม่ใช่ คลิปหน้าก็จะเป็นหมวดอื่นแล้วนะ แต่มาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เตรียมคำศัพท์เกี่ยวกับหมวดธนาคารมาให้ฟัง มาให้ได้รู้กันบ้างเพิ่มเติมหน่อยนึงนะ ก็คือคำว่า เอกสารสินเชื่อ เราจะเรียกว่าอะไร เอกสารสินเชื่อเรียกว่า สิ้นย่งเจิ้ง สิ้นย่งเจิ้ง เอกสารสินเชื่อ สิ้นย่งเจิ้ง เอกสารสินเชื่อ คำต่อมา แล้วถ้าเรียกว่าสินเชื่อ เขาจะพูดว่ายังไง สินเชื่อ ภาษาจีนต้องพูดว่า สิ้นใต้ สิ้นใต้ แปลว่าสินเชื่อ สิ้นใต้สินเชื่อ ต่อมาคำว่า กู้เงิน กู้เงินเขาจะใช้ภาษาจีนพูดว่า ไต้ขวน ไต้ขวน แปลว่า กู้เงิน ไต้ขวน แปลว่า กู้เงิน แล้วทีนี้คำว่าผ่อนชำระเป็นงวดงวด ภาษาจีนเขาพูดว่า เฟินชีฟู่ขวน เฟินชีฟู่ขวน แปลว่าผ่อนชำระเป็นงวดงวด เฟินชีฟู่ขวน ผ่อนชำระเป็นงวดงวด คำต่อมาเลยนะคะ คำว่าอัตราดอกเบี้ย เรียกว่า ลี่รุ่ย ฟังอีกครั้งนะคะ ลี่รุ่ย ลี่รุ่ย อัตราดอกเบี้ย และถ้าสมมติว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ภาษาจีนจะเรียกว่า ไต้ขวนลี่รุ่ย ไต้ขวนลี่รุ่ย อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ไต้ขวนลี่รุ่ย อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ฟังจะเวลาออกเสียงมันจะยากหน่อยนะคะว่าลี่กับรุ่ย มันต้องแบบว่า ลี่รุ่ยเงี้ยปากจู่เลยนะ ก็คืออัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะ ไต้ขวนลี่รุ่ย เสร็จแล้วคำต่อมาคำว่า สอดบัตร เออสอดบัตร เอ ที เอ็ม ใช่ไหม ชาขา ชา ชาขา สอดบัตร เอ ที เอ็ม อย่างนั้นนะนะ สอดบัตร คำต่อมา อันมี่หมา อันมี่หมาแปลว่ากดรหัส เอ ที เอ็ม อะนะ กดรหัส เอ ที เอ็ม อันมี่หมา กดรหัส เอ ที เอ็ม อืม ต่อมาแล้วเราจะต้องรับเงินใช่ไหม รับเงินภาษาจีนพูดว่า收钱收钱รับเงิน收钱รับเงิน นี้นะ ไหนเอ่ย收钱นี่ ถึงนี่แล้วนะ收钱รับเงิน คำต่อมาคำนี้选需要的项目选需选需要的项目แปลว่า เลือกรายการที่ต้องการ选需要的项目เลือกเลือกรายการที่ต้องการ选需要的项目คำต่อมาเลยนะคะ แล้วก็รับบัตรคืนภาษาจีนจะพูดว่า收回卡收回卡收回卡รับบัตรคืน คำต่อมา แล้วเวลาเราไปธนาคารเราต้องยืนเข้าแถวใช่ไหมคะ เขาจะพูดภาษาจีนว่า站着排队站着排队ยืนเข้าแถว อืมคำต่อมานะ รับใบรับ เวลามาธนาคารต้องมีใบรับก่อน แบบเหมือนเข้าคิวใช่ไหมว่า เธอจะได้เบอร์อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ อืม รับใบรับ เขาจะเรียกว่าหลิงโซจี้หลิงโซจี้หลิงโซจี้รับใบรับ เสร็จแล้วครับต่อมากรอกใบฝาก กรอกใบฝากเรียกว่าเถียนฉุนขวน อืม เถียนฉุนขวนตัน เถียนฉุน เถียนฉุนขวนตัน เขียนตัวเล็กไปหน่อยนะคำว่าตันเพราะว่า เหมือนพื้นที่จะไม่พอ เถียนฉุนขวนตัน แปลว่ากรอกใบฝาก ทีนี้ถ้ากรอกใบถอนก็เรียกว่า เถียนฉุย เถียนฉุย เถียนฉุยขวนตัน เถียนฉุยขวนตัน กรอกใบถอน เมื่อกี้นี่ใบฝากเรียกว่าเถียนฉุนขวนตัน พอใบถอนจะเรียกว่าเถียนฉุยขวนตัน เถียนฉุยขวนตัน กรอกใบถอน อืมคำต่อมา แล้วต้องนับเงินให้ถูกต้องใช่ไหม นับเงินให้ถูกต้องภาษาจีนเรียกว่าฉาตุ้ยเฉียนสู้ ฉา ตุ้ย เฉียนสู้ 查对钱数แปลว่านับเงินให้ถูกต้อง อืม คำต่อมาเลยนะ นับโอนเงินเข้าบัญชี จะต้องเรียกว่ายังไง โอนเงินเข้าบัญชี เรียกว่า 汇款汇款入账汇款入账แปลว่าโอนเงินเข้าบัญชี 汇款入账โอนเงินเข้าบัญชี คำต่อมานะ 在收据上盖章在收据上盖章คำนี้แปลว่า ประทับตาที่ใบรับ 在收据上盖章ประทับตราที่ใบรับ อืมคำต่อมาเลยนะ把钱放在包里ใส่เงินในซอง 把钱把钱放在包里ใส่เงินในซอง อันนี้มันกระเป๋านะ <laughs> ไม่ใช่ซอง 把钱放在包里ใส่เงินในซอง ทีนี้เดินออกจากธนาคารละ 走出银行走出银行เดินออกจากธนาคาร และคำสุดท้ายท้ายสุดของคำ ในวันนี้ที่จะเอามาฝากคือคำว่า มองซ้ายมองขวาเพื่อระวังผู้ร้าย ภาษาจีนเรียกว่า 看看左看右 <laughs> 看左看右提防贼看左看右提防贼看左看右提防贼แปลว่า มองซ้ายมองขวาเพื่อระวังผู้ร้าย 看左看右提防贼มองซ้ายมองขวาเพื่อระวังผู้ร้าย เอาละค่ะ วันนี้ก็เอาคำศัพท์เกี่ยวกับหมวดหมวดธนาคารมามาฝากจบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้เป็น อีเป็นบทที่สิบแล้วนะ อืมพรุ่งนี้เป็นบทที่สิบแล้ว จะเอาบทจะเอาเรื่องอะไรมาฝากติดตามตอนต่อไปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ชอบก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见。